อร่อยเลย ไม่เอาอ่ะ
ไม่ดี
ไปมาไป
ไปเนี่ยได้ไปเที่ยวด้วย
แต่มาค้างนะ
ค้างค้าง
ก็เขาค้างเขาไม่
ก็ไม่ค้างก็ได้ไม่ค้างก็ได้ถ้าจะไม่ค้างก็ได้
ค้าง
แต่ออฟก็จะเบื่อหรือเปล่าเพราะออฟก็จะไปคนเดียวเลย
ส่วนไม้เนี่ยมันอยากจะขึ้นรถสองแถวครับ
เพราะว่ามีรถตู้ service
ไปไหม ถ้าไม้ไป
ธนาคารเลยผมได้ไป
ใช่
ใครอ่ะบัตรพี่บอยรูดเหรอ
มีบัตรนะมีบัตรต้องมีบัตรสิที่หาย บัตรไม่รู้ใจก็ที่หายสิ
รีวิวหมายถึงว่าขายของเลยขายตัวการบินเลย
ต้องไปซื้อมาก่อนแล้วเราจะแจก ตารางคอร์สดูฟรีเลย
อ๋อ
กดไม่เป็นเลย
ไม่เขามีตารางให้เหรอครับ
นะ
ไม่เขามีตารางให้เหรอ
มี
ออ
เราสร้างได้เรา
ฟเคยใช้คาโฟยครับ สอนคาโฟยจะได้ไปขายของให้แบบ
ครับนี่ครับ
คืออะไรครับงานโทร
คาโฟก็คือมันจะเห็นกราฟที่มันชี้ให้ดูไงแต่วันนั้นที่ไปทีนั้นก็ไม่ได้ดูนะคือปั่นเสร็จแล้วค่อยมาเปิดดูว่าอุ้ยเหี้ยไอ้โค้งป้านี่แม่งโดนไป10% เฉลี่ย
ถ้าดูก่อนมันจะท้อนะสิ
แต่วันนั้นก็ท้ออยู่ดีเพราะว่า
ที่ออฟไม่ต้องดูหรอก service ออฟนะเอ้ยแต่เดี๋ยวออฟจะไปให้ที่สอนเพราะว่าจะได้บอกน้องๆได้
ใช่ใช่ต้องใช้
ทีนี้
แล้วถ้าในแก๊งทุกคนใช้การมินหมดสามารถดู
ส่วนตัว
live track จะเห็นทุกคนได้เลย
ส่วนตัวออฟเองอ่ะ
เห็นในแผนที่เลย
อันนี้ไม่ได้ขายของจริง
เฮ้ยจริงๆ
มันดีกว่า WhatsApp อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันต้องดึงเข้ากรุ๊ปนะก็คือต้องไม่ต้องให้ออฟทำเป็นโค้ช
แล้วก็
ไม่เป็นเหมือนกันไม่เคยใช้
ต้องการ
ส่วนตัวออฟเองอ่ะ
เคยไปดู แล้วสมมติ เมียไม่เชื่อก็ส่งลิงก์อ่ะตอน live track ส่งให้เขาดูได้ไม่ต้องบอกนะ option นี้ไม่เคยบอก
พอ ตรงนี้พอ ตรงนี้พอเถอะ พอ
แต่ option นี้กูจะไม่เคยพูดเลยเพราะว่า ไม่เสียงดังนะไม่เสียงดัง
Happy birthday, Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับอาจารย์ออฟ
อันนี้สันนิษฐานนี่
<laughs> พี่จะเอาทุกดอกเลยเหรอ
ไม่เป่าเดี๋ยวเอาดับเอาไม่งั้นเดี๋ยวน้ำลายไง
บุ้ม
โอเค
ก่อน
เอาครับ
เอาอธิษฐานไปแล้วเหรอ
อธิษฐานหรือยังอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ขออะไรขอให้แม่ถูกหวย
คืนนี้ก็ได้จับสองดอก
โอ้โห
อ่ะเปิดไฟเลยครับ
2 ทุ่มครึ่ง
เอาอย่างเรารวดให้จบไปเนาะอ่ะต่อไปเป็นพี่บอยครับพี่บอย เราขวัญจะ
ของขวัญจากพี่บอย
Garmin Chiangmai ครับ
พวกนายเตรียมแผนอะไรกันมาวะ
บอกเลยนะดูการนะ
เสี่ยงสูงมาก
ตอนแรกนะครับทางการมินออฟบอกขอลด 50% ใช่ไหม
เดี๋ยว เราเอาไปทางนู้นเลยไหมเดี๋ยวมามันจะได้เห็นมา แม็กไปถ่ายใกล้ๆ
นี่นะ โอเคนะครับผมตอนนั้นก็คุยกับทาง marketing แล้วคุณออฟขอไปแค่ส่วนลดเนาะแต่ผมบอกว่าว่าออฟเนี่ยเป็นน้องที่ใช้ได้มีบรรดาน้องๆปั้นเราทุกคนโอเคซ้อมเนี่ยมีประสิทธิภาพก็เลยคุยกับ marketing เขาก็บอกเฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราคุยให้แล้วตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่าแต่ผมบอกว่าเอ้ยนานๆผมขอทีก็คิดว่าน่าจะต้องให้น้องออฟได้แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดแล้วทาง Garmin เขาก็เลยบอกว่าโอเค confirm ให้เป็น830แทน530เพราะว่าจะดูดีกว่าแล้วก็เห็นออฟใช้แล้ว happy เนาะครับผม โอเคโชคดีครับผม
ครับ ก็ ขอบคุณพี่บอยนะครับที่เป็นฝ่ายประสานงานให้กับทาง Garmin Thailand นะครับได้รู้ว่า ทางเราเนาะได้ ตั้งใจซ้อมแล้วก็ฝึกฝนน้องๆที่อยู่ในกลุ่มเรา ให้มีความพัฒนาในทางการปั่นจักรยานมากขึ้นในการลดน้ำหนักด้วย ใช้อุปกรณ์ Garmin นะครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงว่าปกติอ่ะ คือพี่ออฟใช้เป็น นาฬิกา Garmin อยู่แล้ว โดยที่ไม่เคยที่จะมีไมค์เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ย งบประมาณมันยังไม่ถึงพอเนาะแล้วทีนี้ถ้าได้การสนับสนุนก็จะเป็น สิ่งที่ดีที่จะได้เอามาปรับใช้แล้วก็เอาไปพัฒนาตารางคอร์ดซ้อมให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้มีความแข็งแรงมากขึ้นก็ขอบคุณพี่บอยครับแล้วก็ขอบคุณ Garmin เชียงใหม่ Garmin Thailand ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับผม Garmin ไทยแลนด์ ครับ
อันนี้ครับพี่แบงค์
ยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่การห่ออย่างดีจากกูเห็นปะกระดาษนี่
ฮะ
สวย
เดี๋ยว
เลยนะ
ที่ถ่ายรูปเข้ามาในกลุ่มไม่ใช่อะไรไม่ใช่รูป ดูโง่ดิอันนี้ไปถอดมาจากไหนเนี่ย
อันนี้ เป็นน้องๆในกลุ่ม น้องๆในกลุ่มอันนี้
กลุ่มนี้นะฮะ
พี่มาเป็น A4 เลย
พ่อแม่อาจารย์ครับ
อันนี้เรารวมกันเนาะ
เอารวมกันในกลุ่ม
รวมกันมา
ลองฟังน้องๆกลุ่มครับ
เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
อลูมิไลท์
ให้อาจารย์รู้เอง
มันหนักมากเลยนะ
มันเป็นอลูมิไลท์ผมบอกเลย
อาจารย์ต้องแกะแล้ว ต้องแกะเลย
อันนี้เป็นของขวัญจาก
จากกลุ่มครับ
จากกลุ่มนี้ครับจากน้อง
โอเค
เพราะว่าน้องๆเซียนไง
ขอบคุณมากครับ
น้องเซียนไง
ครับโอเค
อาจารย์จะแกะโชว์ไหม
เดี๋ยวจะพูดหน่อย มาอยู่เชียงใหม่2 ปีนะตีว่า2 ปีเต็มนะครับ ก็ได้มารู้จักน้องไม้ แล้วก็ โอ๊ตพี่แบงค์ แล้วก็แม็กเนาะแล้วก็ทุกๆคนในกลุ่มที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วย
ใคร
แล้วรวมถึงพี่บอย ที่แอบซุ่มดูน้องๆปั่นอยู่ในกลุ่ม เฮ้ยมันซ้อมกันจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ขอบคุณมากๆครับ ก็ปกติวันเกิด จะไม่ค่อยได้บอกใครนะครับ แต่วันนี้ เรื่องหลุดไปจากคนนู้นเนาะนู่นเลยครับ
ดูทำได้ดูทำได้
ปล่อยข่าวหลุดไป
ไม่รู้
เพราะว่าตอนแรกนัดกินข้าวที่ก็มากินปกติอยู่แล้ว ก็มาก็นัดมาก็มากินกัน แต่วันนี้ได้โอกาสว่าในเมื่อน้องๆรู้พี่ๆรู้ แล้วมีของขวัญมาให้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็อยากให้พี่แบงค์อยากให้ทุกๆคน ขี่จักรยานให้มีความสุข ไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่น แข่งกับตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเลยว่าเฮ้ยเราทำ challenge กับตัวเองให้มันสนุกที่สุด ไปทุกที่ให้มันสนุก รวมทั้งคนถ่ายด้วยครับแม็ก
ครับขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขครับ ขอให้เมียอนุญาตซื้อกามิน
การมี
โอเค
สนับสนุนครับ อาจารย์จะแกะดูไหมครับ
อาจารย์ไม่ต้องแกะนะครับไปแกะที่บ้านเลยก็ได้
มาแกะที่บ้านไม่รู้นะ
อันนี้ผมรู้ว่าอาจารย์รู้ ผมรู้ว่าอาจารย์รู้
มีใบอะไรไหม
ไม่เราอะตัวแบบ
ไม่ แต่ผมไม่รู้ไง
เออ
ก็แกะดูแล้วเนี่ยจะได้ถ่ายคลิปเนี่ย
แกะเลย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 ครับแกะเลยแกะเลย
อ่าทำไมกล่องมันใหญ่วะ
กล่องใหญ่ไหม
อาจารย์อย่าร้องไห้นะ
หนักเลยอ่ะ
ผมห่อเองกับมือเลย
อ๋อจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นเทปกาวโลจิสติกผมเลยนะ
พี่กาวอะไรนะ
เทปกาวที่เป็นอันใหญ่เนี่ยดึงพลุสแบบพลุส
โอ้ข้างในมีหนังสือพิมพ์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกจะห่อซื้อพิมพ์นะ
เฮ้ยมันห่อสองชั้น
ดี
ตอนแรกจะห่อนะอันเดียว
ใช่
แต่มันดูแบบ
แม่ด่า
โอ้โห
กล่องใหญ่จังวะ
ไอ้นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะแกะกี่ชั้นเนี่ย
อันนี้ทำงานขนส่งจริงๆว่ะ
โลจิสติกไง
โลจิสติก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แล้วถ้าเห็นกล่องอย่างเงี้ยมัน ไปขึ้นข่าวหน้าหนึ่งนี่มัด
เรา
โอ้โหกี่ชั้นนั่นน่ะ
ยาบ้าแน่นอน มีกี่ชั้นวะเนี่ย
แล้วกล่องสีดำมาเลย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมบอกแล้วว่าอาจารย์ต้องถูกใจ
เฮ้ย
เลือกเองกับมือ
เลือกเองกับมือ เซียนไปเลือกด้วยนะ
ช็อกเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าไม่ถูกใจ
เลือกเองกับมือด้วย
คืออะไร
ไม่ต้องกลัวว่าไม่ถูกใจเลือกเองด้วย
ก็ผมก็บอกเลยไงว่าอะไรที่ signature ของอาจารย์อาจารย์ที่สุดของอาจารย์อ่ะ อาจารย์ก็บอกอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลยเหรอ
นี่คนที่แม่งเอาความลับไปบอกกับท่านทองคือคนในบ้านคนเดียวเลย
แล้วเหมือนสมรู้ร่วมคิดเลยนะ
เรื่องแว่นน่ะจริงๆไม่ใช่จริงๆเขาจะไปหาของเราเองแล้วคุณนี่แหละไปบอกว่าน้องอยากได้แว่นผมต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดแล้วพาน้องไปแม่ริมเอง
พาผมโอนแม่ง อ้อมโลกเลยจะพาไปที่ขั้นรอนสุดท้ายนู่นทะลุไปแม่ริม
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอา
ครับ
เอาใส่ปัดด้วยนะจ๊ะ
เอาใส่นี่ใส่สักอันนี้
ใส่ปัดนะ
โอ้ยแน่นอน